นี่คือการทำกายภาพด้วยเครื่อง Spinal Decompression พร้อมกับตรวจวัดร่างกายด้วย AI Motion Analysis
วันนี้เรามาที่ Dr.Balance Clinic
จะตั้งอยู่ใน commu ของ Courtyard by Marriott Bangkok สุวรรณภูมิ Airport นะคะ อยู่ที่ชั้น 3 ซึ่งหลังจากการประเมินแล้วนะคะ ก็ยังมีการวัดแบบละเอียดโดยเครื่อง Wisbody นะคะ ตัวนี้เขาจะใช้ AI Motion Analysis บอกได้หมดเลย ทั้งวิเคราะห์สัดส่วนร่างกาย ตรวจมวลกล้ามเนื้อและไขมัน เช็ค posture โครงสร้างร่างกายนะคะ แล้วก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ซึ่งข้อมูลตรงนี้สามารถใช้ในการวางแผนเรื่องสุขภาพได้เลยละเอียดมากๆ ตรวจเช็คเสร็จแล้วไปทำกายภาพกันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเครื่องนี้เลย Spinal Decomposition แบบใหม่แบบสับไม่เคยทำที่ไหนเครื่องมือของเขาก็คือล้ำมากๆ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องมือในการช่วยดึงกระดูกสันหลัง ช่วยอาการปวดหลังปวดคอได้ดีรวมถึงอาการชาร้าวลงแขนขาด้วย วันนี้เราทำคู่กับเครื่องนี้นะคะ PMS เพราะว่าชาวออฟฟิศแบบเราก็คือนั่งนานนะคะ มีปัญหาปวดจนร้าวลงขา เพราะว่าเครื่องนี้นะคะเขาจะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นระบบประสาทนะคะ ใครที่แบบรู้สึกว่าชาร้าวลงขาตัวนี้ก็คือช่วยได้ คือที่เนี้ยนักกายภาพเขาให้ข้อมูลดีมากๆนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทันสมัย ใครที่เป็นชาวออฟฟิศแล้วมีปัญหาปวดหลังปวดขาต่างๆนะคะ แนะนำให้ลองมาที่นี่เลยค่ะ
ที่ Dr.Balance Clinic นะคะ